สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดงานนะครับ ผมก็เลยมีเวลารวบรวมภาพทำคลิปสัตว์ป่านะครับ ที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถามถึงนะครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับ ถามถึงกระทิง ว่ากระทิงฝูงใหญ่ไหม กระทิงเยอะไหมนะครับ ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูเลยครับ ว่ากระทิงมันเยอะขนาดไหนนะครับ เป็นฝูงครับ เป็นฝูง กระทิงเยอะ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ ข้างในป่าละเริงร้อยรูครับ ถ้าเราเข้าไปก็จะมีโอกาสเจอ เจอทุกวันครับ กลางวันก็เจอ ก็มีโอกาสได้เจอครับ เพราะสัตว์ป่าเยอะมากครับ เยอะมาก เดี๋ยววันไหนที่ผมว่างสะดวกครับ ทางเข้าไปในป่าละเริงร้อยรูนะครับ ทางเข้าไปได้อย่างสะดวกนะครับ ผมจะเข้าไปเก็บภาพห้างนะครับ กับเขื่อนนะครับ ที่อยู่ในกลางป่าดงดิบนะครับ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ท่านไหนท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศในป่าลึกนะครับ ในป่าละเริงร้อยรูครับ จะมีสำนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ตั้งอยู่ตรงนั้นครับ คอยรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับจิตอาสาให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อยากเข้าไปชมนกชมสัตว์นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ก็ไปชมกันครับว่ามีกระทิงมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมได้เก็บภาพมาให้พี่น้องได้ดู ก็มีตัวนิ่มด้วยนะครับ หรือว่านางอายนะครับ เป็นสัตว์ป่าที่หายากครับ ก็ได้เห็นกันด้วยนะครับ ก็เลยทำคลิปฝากมากับคลิปกระทิงด้วยครับ ก็ฝากเจ้านิ่มครับ เจ้าตัวนิ่ม หรือว่านางอายด้วยนะครับ เป็นสัตว์ป่าที่หายากครับ ครับสำหรับกระทิงนะครับก็ได้ ดูกันไปแล้วนะครับก็ได้เห็น กันไปแล้วนะครับว่า เป็นภาพที่หาดูยาก หาดูยากมากครับ นี่แหละครับความอุดมสมบูรณ์ของป่าของผืนป่าดงใหญ่สี่ของเรานะครับ ก็ช่วยกันดูแลครับก็จะมี ช้าง คลิปช้างนะครับ ที่เกี่ยวกับช้าง ข้อมูลของช้างนะครับควรระวังช้างประเภทไหน ช้างที่มีพฤติกรรมอย่างไรเราจะเข้าใกล้ได้นะครับ ก็จะมี เรื่องราวเกี่ยวกับช้างให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้ครับ ให้พี่น้องชุมชนในบ้าน ได้รู้กันว่า ช้าง ที่มีชื่อนะครับ จะมี ทั้งอันตราย และไม่อันตรายจะมีทั้งเข้าใกล้ได้ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมแต่ละตัวนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลผมมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปช้างให้พี่น้องได้ศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากนะครับที่ให้ความสนใจ เข้าไปดูช่องของคนหลังเขานะครับผมก็ฝากพี่น้อง ติดตามรับชม ช่องคนหลังเขา ต่อไปนะครับขอบคุณครับ